สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามแลงเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่สิพาทุกคนมาเบิ่งอากาศบ้านเฮาเนาะ มันสิตกอยู่บ่ฝนมื้อนี้นะ ซุมแม่ใหญ่ป๊อกว่าเรื่องควายเด้อพี่น้อง เบิ่งหน้ามีแต่สิวเนาะ ลมอากาศบ้านสาวแหล่เนาะพี่น้องมื้อนี้ แม่ใหญ่ป๊อกว่าเรื่องควาย ลมๆ เด้อพี่น้องบ้านสาวแหล่เด้ ฝนมาแล้ว
โอ้ ไล่เขามามันก็ยังเว้นบ่ทันฮอด 4 โมง
เว้าเรื่องควาย โซเลเรื่องควายไปเป็น
บ่เห็นซ้ำหม่องเดียวนะก็ได้ บ่เห็นน่ะ ก็ออกไปอยู่บ่เห็น
ลมอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งลม ลมบ้านสาวแหล่ พายุเริ่มเข้าแล้วเด้อผู้ ลมแฮงๆ เนาะพี่น้อง ลมแฮงเลย ว้า พายุเข้าแล้วเด้อ <laughs> มาแต่ลมอยู่พี่น้อง ฝนบ่ได้ตกเด้อ ให้เบิ่งอากาศบ้านสาวแหล่เนาะ แต่ละเทื่อก็มาลมแฮงๆ บัดนี้ล่ะ ฟ้าเหลืองฟ้าดัง แต่ว่าฝนบ่มาเนาะ มาแต่ลมนะจ๊ะ อยากให้ฝนตกอยู่เนาะพี่น้อง คันฝนตกมื้อแลงไปหาเยืองอึ่ง นี่เนาะ มีแต่ลมอย่างเดียว ครึ้มฟ้า ครึ้มฝนอยู่ซะ หมากม่วงก็เป็นบ่ดกเนาะปีนี้นะพี่น้อง อยากกินข้าวเหนียวหมากม่วงเนาะ จ่งไว้มันสุกให้แม่ป๊อกเฮ็ดข้าวเหนียวหมากม่วงให้กิน ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง บ่อย่างกะแยะๆ มาค่อยๆ เนาะพี่น้อง แล้วก็ลมแฮงๆ เนาะ บ่ตกแฮงๆ จักเทื่อ มีแต่ค่อยมาค่อยๆ แล้วก็หยุดเป็นบาดเนาะ แล้วก็ลม แล้วก็ฟ้าเหลื้อม ฟ้าดัง ฟ้าฮ้องเนาะ FC ว่าบ่ย้านบ่ ย้านอยู่เนาะพี่น้อง สาวแหล่ปิดโหมดเครื่องบินเนาะ <laughs> ถ่ายเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง บ้านอื่นน่ะตกเบิดเนาะพี่น้อง บ้านใกล้เคียงก็ตก แต่ว่ามันเป็นอิหยังมาบ่ฮอดบ้านห้วย <laughs> อยากให้ตกแฮงๆ เนาะพี่น้อง สิชวนพ่อใหญ่สงไปเยืองอึ่งก่อน อยากไปเยืองอึ่งเนาะ เกิดมาสาวแหล่ยังบ่เคยไปเยืองอึ่งจักเทื่อเนาะ มีแต่จัมโบ้ไปเนาะ เพราะว่าไปกลางคืนเขาเจ้าไปโคกไปไกลเนาะ ย้านหลงป่าหลงดงแหน่ พ่อใหญ่ก็บ่ได้ค่อยให้ไปเนาะ อยากไปพี่น้อง อยากไปจับ คำแบบคือแต่กี้น่ะ อึ่งหลายๆ คือคุมื้อนี้คือสิบ่ท่อแต่กี้ดอกพี่น้อง มันก็ดับแนวไปนำเนาะ คนก็หาเรื่อยๆ หาตลอดเนาะ อึ่งก็บ่แม่นสิมีตลอดทุกเดือนเด้อพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งก็ได้กินอยู่เทื่อหนึ่ง นี่ เริ่มแยะๆ มาแล้วเนาะพี่น้อง ตกก็บ่แฮงมื้อนี้ พังเบิ่งเด้อพี่น้องมันสิตกแฮงอยู่บ่ <laughs> ลุ้นอยู่เด้อ นั่งท่าลุ้นอยู่ อากาศร้อนอบอ้าวแฮงเนาะ อยากให้ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย มันจั่งเย็น ยามมื้อคืน เริ่มแย่ๆ เม็ดใหญ่ๆ มา มื้อก่อนก็แย่ๆ เม็ดใหญ่ๆ ส่ำนี้แล้วล่ะ คราวหนึ่งแล้วก็หยุดพี่น้อง ทางนี้อุ่นข้าวเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ป๊อกยืนลุ้นว่าสิตกแฮงอยู่บ่ อยากไปจับอึ่ง
บ่สิตก
<laughs> พุ่นน่ะพี่น้อง แย่ๆ คราวเดียวเบิ่งดูหา บาดอื่นตกจนน้ำไหลหลั่งไหลเหลอ อุ่นข้าวเนาะพี่น้อง
กำลังอุ่นข้าวตอนนี้นะ
สินี่ นี่เนาะ อยากไปจับอึ่งกะฝนบ่ตกแฮง <laughs> บาดอื่นตกจนน้ำหง บ้านสาวแหล่แย่ๆ พอมาส่ำนี้
จัมโบ้
จัมโบ้ก็ไปกรุงเทพแล้ว แม่ใหญ่ป๊อกว่า
ข้าวกุ้ง
นี่เนาะพี่น้อง <coughs> หมาเพิ่นหยอกกันสตรีมบ่พร้อมกัน ครึ้มส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าสิตกแฮงอยู่บ่บ้านห้วยนี่เนาะ
ตกก็อย่าลมเด้อ ย้านนะ
ตกซื่อๆ แฮงๆ บ่ลมไคอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คันมันลมแล้วเป็นตาย้านเนาะ
โอ้ คันตอนนี้กันไปแต่กันสิแล่น
<laughs> จะไปหาควายนำเด้อพี่น้อง มันลมนะ เบิ่งดู ป้า ขี้เหงื่อปิวมาปิวมา โอ้ ถุงยงถุงยาง
คุบไว้
<laughs> ว่าส่ำคุบกบเด้อพี่น้อง คุบไว้เพิ่นว่า
คุบไว้
เพิ่นนอนนะ เมื่อย แม่ใหญ่ป๊อกไปหา ไปย่างนำเบิ่งควายเนาะ เพิ่นเมื่อย มันลมอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ในกล้องคือสิเห็นแบบลมบ่แฮงเนาะ แต่ว่าอันนี้ลมแฮงเด้อสำหรับสาวแหล่ เป็นตาย้านอีกเนาะพี่น้อง
เฮือนก็หัวบ่เฮือน
ถ่าส่วยข้าวเนาะ สาวแหล่ถ่าส่วยข้าว ตกแฮงๆ อะๆ โลดนะ <laughs> เนาะพี่น้อง อยากให้ฝนตกแฮงๆ อยากไปจับอึ่งนะพี่น้อง <laughs> เกิดมายังบ่เคยไปจับจักเทื่อเนาะ เคยไปเยืองแต่เขียด เยืองแต่กบเนาะ ไปเยืองจุดจี่ในขี้ควายเนาะพี่น้อง ยามนี้ คันฝนบ่ตกแบบมันฮ้อน
ฝนตกเทื่อนึงทางที่บ้านแหละ
จุดจี่นะ มาขั่วกิน เยืองแมงขนอกแมงขนูนได๋ สมัยยังน้อยน่ะพี่น้อง เฮ็ดกระต่องไปหาแหย่แมงขนอกแมงขนูนแมงดูกเด้พี่น้อง คุมื้อนี้มันก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้อง มันสงสัยมันดับแนว มันมีมันก็มีบ่หลายเนาะ <laughs> มันดับ แต่กี้แม่นหยังก็บ่อึดพี่น้อง ไปหาหยังก็ได้พอกิน พออยู่พอกินเบิดเนาะ คุมื้อนี้ไปจนลิ้นล้าคูออกลมก็ยังบ่พอกิน สงสัยมันดับแนวเบิดล่ะพี่น้อง มันสูญพันธุ์ไปนำแล้ว มันสูญพันธุ์เนาะ คนก็หากินคุมื้อเนาะ ดูปลาแห้งแม่ใหญ่ป้อง เพิ่นเฮ็ดแห้งไว้เนาะ ปลาตัวหนึ่ง ปลาดุกบ่แม่หรือปลาอิหยังนี่ ปลาดุกบ่ ปลาค่อบ่
ป้าปาก
ปลาปาก
อืม
ตากแห้งไว้พี่น้อง
ป้า
ตากแห้งแล้วเรามักทอดแม่ ปลาตากแห้ง ยังลมอยู่เด้อจ้า นี่เบิ่งสภาพอากาศบ้านสาวแหล่เนาะ บ้านพี่น้องฝนตกแฮงอยู่บ่คอมเมนต์บอกแหน่เด้อบ้านสาวแหล่นะแย่ๆส่ำนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกว่า ลุ้นไปอีก ค่ำจักหน่อยมันสิตกแฮงอยู่บ่มันสิตกแฮงหรือมันสิหยุดเนาะพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเนาะ
ว่าสิเขาละดูหน้าอีกแล้วเฮ็ดหน้าอีกแล้ว
พัดตายิบคาเดียวสิฮอดยามเฮ็ดนาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เริ่มแฮงขึ้นอยู่เทื่อละน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ เบิ่งฟ้าครึ้ม ลมก็ลมอีกต่างหาก ป๊าดลมคักคักเด้อพี่น้อง เบิ่งน้ำฝนย้อย นี่เนาะ ช่วยเขาเด้อพี่น้อง
นั่นถ้าแหล่ช่วยเขาแหละ ฝนก็ตกพอฝนเหมือน
เอ้ยเด้อแห้งขึ้นแล้ว <laughs> สิได้มาจับอึ้งอลีมาจับ เอ้ยมาแล้วมาเด้อบัดนี้
แต่ทำไป
เรียบร้อย
ถ้าหากกับฝนตกแล้วบาดนี้ ตกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตกแล้วบาดนี้นะที่ได้ปลูกมันแล้วบาดนี้ พุดกับบ่ทันไรแล้วซัก ฝนตกมันสิได้ปลูกมันแล้ว ก็ถามมานานแล้ว
มันก็แห้งขึ้นอยู่ทุกคนนี่ นี่เนาะ แม่ใหญ่ป๊อกว่าสิได้ปลูกมันแล้วขุดควายตูนก็ยังบ่ทันละแล้วเด้อนี่เนาะไร่ที่เรารื้อใหม่น่ะ ให้มันตกซะพี่น้องเอ้ยสิได้ปลูกมันไปเทื่อละน้อยความว่างจักหน่อยลงไร่ลงนาสิบ่มีเวลาเนาะเพราะว่าหญ้าอยู่ไร่อยู่นาก็ยังบ่ทันได้ไปสับเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่แห้งขึ้นแล้วเด้อ ขี้ดินก็เริ่มลายไปจักหน่อย หมอแม่ใหญ่ป๊อก นี่เนาะทางเรือนสาวดีมเรือนสาวดีมแล้วน่ะ นี่ นี่เนาะ โอ้ มื้อนี้แฮงกว่าแต่ละเทื่อเด้อ ปลาแห้งแม่ใหญ่ป๊อก เพิ่นเฮ็ดแห้งไว้ตัวเดียว เบิ่งดูพี่น้อง ไก่มันนั่น หลีฝนน่ะ มันซนฝน มันหนาวนะ ไงก็เริ่มแฮงขึ้นอยู่เนาะ ฟังเสียง เดี๋ยวสิพาขึ้นมาเบิ่งมุมสูง มุมสูง มุมสูง นี่ อันเห็นอันน่ะ ทางนั้นก็สิเป็นเฮือนสาวอ่อนเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ค่อยลงแล้วพี่น้อง ค่อยลงแล้วเด้อบัดนี้นะ ดูพี่น้อง สังกะสีเฮือนสาวแหล่มันรั่วเนาะ น้ำฝนมันย้อยลง มันรั่วมาทางเทิง นี่เนาะพี่น้อง บ่อนนี้ก็ พวกบ่อนนี้ มันย้อย <sighs> มันย้อยลงมาหน่อย เปียก นี่เนาะ แต่ว่าฝนบ่ได้ตกแฮง มันก็เลยย้อยบ่หลายเนาะ เริ่มค่อยลงแล้วพี่น้องเอ้ยนะ มิดจีรีแล้วเด้อ เริ่มค่อยลงแล้ว ทางขี้ไผ่บ่อนครัวก็โต่งคือกันเนาะพี่น้อง นี่ มันรั่วบ่อนนี้นะ รั่วหลายกว่าหมู่เลยเนาะ แต่ว่าฝนมันตกบ่แฮงคักซื่อๆ ในนี่ มันก็เลยย้อยปอกๆ แป๊กๆ บางเทื่อนะ แถวนี้นะ ยามฝนตกแฮงน่ะเปียกเบิดเนาะพี่น้อง แถวนี้นะ ก็ซ้ำสองสามใบพุ้นแหล้วมาตก นี่เนาะ พี่น้อง แฮงส่ำนี้เนาะ ฝนบ้านสาวแหล่ เริ่มค่อยลงแล้ว เบิ่งหน้าสาวแหล่มีแต่สิว สิวขึ้นเนาะ เป็นคนมีสิวหลาย หน้าบ่เกลี้ยงเนาะพี่น้อง ฮับตาเหี่ยมอย่าปะว่าสิฮอดยามลงนาแหละ เฮ็ดเวียกนำก็บ่ได้ ไฮ่ก็บ่ทันละแล้ว แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นอุกใจอยู่เนาะพี่น้อง หญ้าอยู่นาก็บ่ทันละสับเพิ่นว่า หญ้าอยู่ไฮ่อันตอแต่ก็ยังทันละสับแล้ว ควายตูนก็ยังขุดบ่ทันละแล้วเนาะ ไฮ่ใหม่ที่เฮารื้อน่ะพี่น้อง คาเดียวคือไวแท้แม่ล่ะเพิ่นว่า ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝนบ้านสาวแหล่ค่ะ มื้อนี้ละแฮงกว่าหมู่เลย แต่ละเทื่อมันมาแต่ลมเนาะ กับแยะคาเดียวแล้วก็เซา กับฟ้าเหลื่อมเท่านั้น บางเทื่อก็บ่มีลม ฟ้าเหลื่อมอย่างเดียว ฝนบ่มาเนาะพี่น้อง มีเทื่อนี้ละแฮง แฮงส่ำนี้เด้อพี่น้อง โอ้ย ฟ้าดังแล้วเด้อบัดนี้ สาวแหล่สิ โอ้โห พี่น้อง ฟ้าดังแล้ว สาวแหล่สิได้จบคลิปแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแหล่ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ถ่ายอันสภาพอากาศบ้านสาวแหล่ให้เบิ่งซื่อๆ เนาะพี่น้อง ฝนบ้านสาวแหล่ว่าแฮง ฝั่งไทยฝนแฮงบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้สาวแหล่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี